สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mister Review สองศูนย์สองศูนย์ ครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับห่อปริศนาอีกหนึ่งห่อนะครับ เป็นแต่ ผมบอกให้ครับว่าเป็น ของเพื่อสุขภาพครับผม เพื่อสุขภาพ <laughs> ว่าก็แกะเลย คือจริงๆนะ ลืมไปแล้ว ว่ามีอันนี้ ที่ สั่งไว้ ซึ่งก็คือ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือเสื้องานวิ่งนะครับเนาะ เสื้องานวิ่งเสื้องานวิ่งเสื้องานวิ่ง ศึกไมยราพ ก็เป็นงานวิ่งของ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้วิ่งอีกทีเมื่อไหร่ยังไงนะครับ หน้าบิด สิบกิโลเมตรครับ งานวิ่งนี่ผมเคยวิ่งแล้วรอบหนึ่ง ของปีก่อนนะครับ ปีที่แล้ว ซึ่งติดใจครับเหรียญเหรียญสวย เหรียญสวยแล้วก็มีตุ๊กตา มีอะไรด้วยนะครับนะให้ทุกคนที่เข้าเส้นชัยนะครับ ซึ่งผมว่ามันคุ้มอ่ะ ศึกไมยราพของเรานั่นเอง นี่ ม่วงดอกตะแบกครับ เอาจริงคือที่เลือกมันมีสีเลือกตั้งหลายสีนะ แต่ที่เลือกม่วงเพราะว่ายังไม่เคยมีเสื้อสีม่วง ก็เลยจัดมาสักหน่อย ศึกไมยราพครับกรกฎานี้ ก็หวังว่า จะรอดกันเนาะ ว้าไมยราพ ปีก่อนนะครับ ผมเลือกสีดำ เป็นแขนกุด เพราะว่ายังไม่เคยมีแขนกุดมาก่อน แล้วก็รู้สึกผิดหวังฮะสีดำ <laughs> ไม่เป็นไปตามที่ที่ตั้งใจเลย แต่สีม่วงก็โอเคนะ รู้สึก สีเป็นตามที่เราคิดไว้ คุณภาพเสื้อก็เสื้อวิ่งทั่วไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าเราจะได้วิ่งกันไหมงานนี้ เนาะถึงช่วงนั้นนะ อีกกรกฎานะครับ ถ้าทุกคนช่วยๆกันนะ โควิดเราก็น่าจะซาลงเนาะมีเวลาประมาณหนึ่งเดือน เดี๋ยวดูเรื่องครับ โอเค ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าจะออกกำลังกายก็ เอ่อออกกำลังกายอยู่บ้านนะไม่ก็ ถ้าไปข้างนอกก็หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ